สวัสดีครับเพื่อนๆเราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับในการสร้างรายได้นะครับผ่านทาง channel ของ YouTube นะครับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 3 นะครับถ้าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนที่รับชมอยู่ก็ตามกันได้นะครับเพราะว่าผมก็ได้สมัคร ไม่ว่าจะเป็น Gmail นะครับแล้วก็อัปโหลดวิดีโออย่างที่ทราบนะครับผมอัปโหลดวิดีโอลงไป 2 วิดีโอแล้วนะครับ นะก็มียอดผู้เข้าชมอยู่ประมาณนี้นะครับนิดเดียวนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของการที่เราจะเริ่มสมัครเป็น partner หรือว่าการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเปิดในช่อง YouTube ของเราขึ้นมานะครับก็มาที่ตรง Channel นี่นะครับ คือโดยปกติเนี่ย เพื่อนๆต้องดูนะฮะการตั้งค่าลักษณะเช่นในส่วนของผมเป็นเมนูภาษาไทยเนี่ยเพื่อนๆก็ดูเอาเทียบเอานะครับผมก็จะขออธิบายในส่วนของภาษาไทยนะครับที่หน้าต่างของผมมันเปิดให้แต่ถ้าของเพื่อนๆเป็นภาษาอังกฤษเองก็ต้องพิจารณาดูนะครับ โอเคไปที่คำสั่งช่องนี่นะครับ Channel นี่นะฮะจากนั้นก็มาที่ ลักษณะนะครับคุณลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างรายได้นะครับในหัวข้อตรงนี้ นะครับเราก็จะไปเปิดการใช้งานนะเพื่อจะสร้างรายได้ นะครับจากนั้นก็จะมีดีเทลรายละเอียดว่าด้วยอะไรต่างๆก็ลองอ่านดูนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บมาก็มาที่ตรงจุดนี้นะครับเปิดใช้งานบัญชีของฉันนะครับจากนั้นเราจะมาดูข้อกำหนดนะครับข้อกำหนดโปรแกรม YouTube Partner เนี่ยว่ามีอะไรบ้างรายได้จะมาในลักษณะไหน คร่าวๆนะครับเขาก็จะอธิบายตรงนี้ให้เราฟังจากนั้นก็จะมีการกดในส่วนของ accept นะครับก็คือการยอมรับ ยกตัวอย่างเช่นฉันได้อ่านและยอมรับข้อกำหนดข้างต้นฉันยอมที่จะไม่คลิกโฆษณา YouTube แรงต่างก็ว่ากันไปฉันไม่เลือกรับเนื้อหาสำหรับแรงต่างก็ว่ากันไปในที่นี้นะครับผมจะคลิกตรงนี้นะครับฉันได้อ่านและยอมรับข้อกฎหมายข้างต้น นะครับ นี่นะฮะ เสร็จปุ๊บกดปุ่มยอมรับนะครับ ยอมรับไปยอมรับไปนะครับทั้งหมดนะฮะ ทีนี้นะครับเราก็จะ กดยอมรับไปนะครับ นะครับทีนี้เรามาดูนะครับ ทีนี้ก็จะบอกว่าการสร้างรายได้จากวิดีโอของฉันวิดีโอนี้เป็นแบบฟังซ้อนดูตัวอย่างวิดีโอนี้เป็นแบบข้ามได้นะครับ การสนับสนุนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปในที่นี้เราจะให้โปรแกรมให้ที่นี่กำหนดให้แล้วก็ สร้างรายได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ โอเคจากนั้นนะครับตรงนี้ก็จะบอกว่าให้เราอัปเดตนะอัปเดตอะไรมาดูกันนะครับ มีการอัปเดตการตั้งค่าการสร้างรายได้สำหรับ2วิดีโอนะครับเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าโอเคเราก็รับทราบนะครับ ตรงนี้นะฮะมันจะมี add แล้วก็มีตรงนี้นะฮะเราจะไปดูทีละจุดนะครับจากนั้นก็กดรับทราบ นะครับ มาดูกัน มันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาให้เห็นไหมฮะ การสร้างรายได้ของ 2 วิดีโอก็จะมี Channel ตรงนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไปที่นี่เลยนะครับ ไปที่สร้างรายได้ก่อน มันก็จะย้อนกลับมาที่วิดีโอของเราในตอนแรก แต่ละจุดเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็คลิกตรงนะครับ เลื่อนตรงนี้มาอย่างนี้นะฮะ จะให้โฆษณาตัวเลขตรงนี้จะเป็นตัวบอกว่าโฆษณาที่เพื่อนๆนะครับ มีอยู่เนี่ยมันเลื่อนมาจะให้มันโฆษณาขึ้นมาตรงไหน ก็คือให้เขาแทรกโฆษณาได้เอาง่ายๆนะครับ เราก็คลิกไปสัก1จุด 2 จุดนะครับ แล้วก็สัก 3 จุดพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพื่อนๆไม่มีประโยชน์นะฮะ ก็ใส่สัก 2-3 จุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็ติ๊กหลังวิดีโออีกทีนึงก็บันทึกไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูการเพิ่มประสิทธิภาพก็คือการเพิ่มการ์ดเข้าไป หรือไม่ก็คือการเพิ่มในส่วนของ playlist นะฮะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็เชื่อมโยงกับบัญชีของฉัน เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาที่การตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้สำคัญก็คือการเชื่อมโยงเข้ากับบัญชี ตรงนี้เราจะได้เงินหรือไม่ได้เงินมันจะขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องพอกดตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ต้องลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ลงชื่อเข้าใช้มันก็จะอ้างอิงชื่ออะไรต่างๆ เนื้อหาภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อมูลของฉันเนื้อหาภาษาเราไปดูภาษาดิ มีภาษาไทยไหม คิดว่ามีนะครับไทยนะครับดำเนินการต่อนะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนที่ 3 ข้อมูลนะครับ ประเทศหรือว่าดินแดนอะไรต่างๆ แล้วก็ไปที่ของเรานะครับ ไทยอยู่ไหน มีไหม ประเทศหรือขอบเขตนะครับ เดี๋ยวนะ ครับ ประเทศและขอบเขตไอ้ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นประเทศไทยนะฮะ ลองดูใหม่นะฮะ ก็จะขึ้นต้นด้วยททหาร นี่ไงฮะ ไทยนะครับ ก็จะลิงก์ detail อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไป เสร็จแล้วนะครับ บัญชีชื่อผู้รับเงินเนี่ยนะฮะ อันนี้สำคัญนะครับ ก็ต้องใส่เป็นชื่อของเพื่อนๆเข้าไปนะครับ ที่อยู่นะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้นะฮะ ที่อยู่นะครับ ชื่อผู้รับเงินที่อยู่นะครับ จังหวัดอะไรต่างๆ ในนี้ก็จะมีรหัสไปรษณีย์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะฮะ เสร็จปุ๊บก็ส่งใบสมัครของเรานะครับ การส่งใบสมัครอันนี้สำคัญนะครับ การส่งใบสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะตอบรับมาที่ในส่วนของอีเมลนะ หรือว่า Gmail ของเพื่อนๆนั่นแหละนะครับ อันนี้ต้องไปรอรับนะครับตอนนี้ผมจะไม่ป้อนนะ คือข้อมูลตรงนี้จะเป็นข้อมูลที่เป็นความลับนิดหน่อยนะ เพื่อนๆป้อนเข้าไป จากนั้นก็กดตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไปรอดูที่Gmail ของเราอีกทีนึง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับใน ในส่วนของวิดีโอถัดไปว่า Gmail ที่เราได้รับมาเราจะไปป้อนยังไงอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้ผมก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับในวิดีโอที่ 4 กับการสร้างรายได้ใน channel ของ YouTube ไปกันง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับค่อยๆดูไป โอเค เดี๋ยวเราจะเจอกันวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ